เวลากินข้าวเหนียวจ้ำแจ่วปลาแดกนะทุกคน เฮ็ดคำน้อยๆ มันบ่สะใจนะ เอาคำใหญ่ๆ แบบนี้เลยทุกคนนี่ คุย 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 แล้วกะ มันจึงแซ่บ สบายดี สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนอีกตื่มเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะมื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดของพวกเฮาเนาะ ตอนนี้คือ เอ้ย บ่แม่นของพวกเฮา วันหยุดของบ่าวดำเนาะทุกคน พอดีเดือนนี้เนาะ เฮาได้วันหยุดเป็นวันเสาร์ทุกคนเนาะ เริ่มได้วันหยุดบ่ตรงกันแล้ว มื้อนี้กะสาวนีเพิ่นกะไปเฮ็ดเวียกปกติคือเก่าเนาะ มื้อวานนี้สาวนีเพิ่นหยุดไปแล้ว แล้วกะนี่ ก่อนสิไปเวียกเพิ่นกะเกียมของกินไว้ให้เฮาเนาะทุกคน มื้อนี้นี่ได้ข้าวเหนียวทุกคน นี่ สาวนีเพิ่นพุ้นละ ตื่นมาตั้งแต่เดิกๆ พุ้นละ มากะเกียมไว้ให้ พอดีเพิ่นเกียมของคบของกินไปเฮ็ดเวียกนะ เพิ่นก็เลยเกียมไว้ให้เฮานำนะ เฮาตื่นมาแล้วกะซักเครื่องซักของแล้ว แล้วกะนะ ล้างหน้าล้างตาอาบน้ำอาบท่ามากินข้าวพี่น้อง ได้ซุปผักนะมื้อนี้เนาะ นี่ อาหารบ้านๆ เลย พอดีกับสาวนีลมกันมาตั้งแต่ดนแล้วล่ะพี่น้องว่าอยากกินซุปผัก วันนี้เนาะ สาวนีเพิ่นหยุด เพิ่นก็เลยไปเลาะตลาดสด แล้วก็ซื้อเป็นผักนี่มาซุปทุกคน โดนๆ ได้กินเทื่อนึงก็แซ่บนะทุกคน เอา เอา ปกติมันก็บ่ได้ยากนะ ตัวนี้เป็นแจ่วปลาแดกพี่น้อง พอดีมีทางบรรดาพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยนะเนาะ เพิ่นส่งมาให้ทุกคน จ้ำข้าวเหนียวเนาะ เอาเทื่อละหน่อยเอาพี่น้อง ถ้วยน้อยก็บ่มี <laughs> ก็เลยเอาถ้วยใหญ่ๆ นี่ ข้าวเหนียว จ้ำแจ่วปลาแดก เวลากินข้าวเหนียวจ้ำแจ่วปลาแดกนะทุกคน เฮ็ดคำน้อยๆ มันบ่สะใจนะ เอาคำใหญ่ๆ แบบนี้เลยทุกคนนี่ คุย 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 แล้วก็ อื้อหือ มันแซ่บ แซ่บนะทุกคน แจ่วปลาแดกอันนี้นะ คืออันนี้บ่แม่นโฆษณาให้เพิ่นเนาะ ส่วนตัวของเฮาทุกคน คือมันสิมีของหลายๆ เจ้านะ ที่เฮาเคยลองซิมมาเนาะ แต่ว่าตัวนี้นี่ โอเคเลย แบบเฮาเป็นคนที่ว่ามักรสชาติค่อนข้างเผ็ดนำหั้นนะ แล้วตัวนี้ออกไปทางเผ็ดนำ บ่ไปทางหวานนำเนาะ มันมีหลายๆ เจ้าคือออกไปทางหวานนำ แล้วซึ่งเฮาเป็นคนบ้านนอกบ้านนาที่บ่ค่อยสิถึกใจพอปานใด ถามว่าแซ่บบ่ แซ่บในแบบของมัน แต่คนบ้านนอกบ้านนาคือจั่งพวกเฮาสิมาซิมสิ ตัวนี้มันเผ็ดนำก็เลยว่า โอ้ โอเคเลย เพราะว่าคนแบบส่วนหลายเนาะ โดยปกติคนส่วนหลาย คนอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็คือค่อนข้างสิกินเผ็ดอยู่แล้วทุกคน ก็เลยมักแจ่วปลาแดกตัวนี้เป็นพิเศษ บางมื้อบ่มีหยังกินนะทุกคน คันมีข้าวเหนียวเนี่ยจ้ำกับแจ่วปลาแดกเนี่ยก็คือโอเคแล้ว อิ่ม ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ ซุปผัก สาวนีเพิ่นเฮ็ดนี่ แบบเพิ่นสิเอาหลายๆ อย่างมารวมกันเนาะพี่น้อง มีผัก อันนี้นี่บ่ฮู้ว่าฝั่งนี้เอิ้นผักหยัง มันคล้ายๆ กับยอดหมากบวบ ยอดหมากแม่นหยังซี้นะ แล้วก็มีเห็ดเนาะ หลักๆ ก็สองอย่างนี่ทุกคน ซุป ถ้าเป็นอยู่บ้านเฮานี่มันสิมีอีกหลายๆ อัน หลายๆ ผักมารวมกันแล้วซุปนี่ โอ้ แซ่บคัก แซ่บปลาแดก ແບບບໍ່ໄດ້กินດົນนะทุกคน มากินก็แซ่บ อยู่บ้านเฮากินค่อนข้างตลอดแหละ บางเทื่อก็อาทิตย์หนึ่งกินเทื่อหนึ่ง คือตอนอยู่บ้านเฮาเนาะ ค่อนข้างจะมีหลากหลายแนวให้กิน เป็นอาหารบ้านๆ เฮาน่ะเนาะ เฉพาะอาหารบ้านๆ พี่น้อง มีหลายๆ แนวให้กิน ซุปผักบ่ เป็นหน่อไม้ เป็นแม่นหยังซี้นะ ฤดูนี้ก็เป็นฤดูของหน่อไม้นะทุกคน ว่ามาแล้วก็อยากกินเนาะ อยากกินแบบหน่อไม้บ้านเฮาน่ะ มันเป็นหน่อน้อยๆ เขาเจ้าเอิ้นหน่อหุ่น แซ่บเด้ ยำนี่นะ แกงซดฮ้อนๆ เนาะ กับข้าวเหนียวเนาะ เกือบซะนะทุกคน อิ่มไปอีกคาบหนึ่งทุกคน กับอาหารง่ายๆ ของพวกเฮาเนาะ พวกเฮากินข้าวกินน้ำสิบ่ได้แม่นหยัง แบบมีแม่นหยังก็กินไปนะทุกคนเนาะ พอให้อยู่รอดไป พอให้มีแฮงไปเฮ็ดเวียกนะ กะโอเคแล้ว มาหลักๆ พวกเฮามาฝั่งนี้นะ คือแบบตั้งใจมาหาเงิน มาหาประสบการณ์ใหม่ๆ เนาะทุกคน กะเลยว่าอยากให้มันได้เงินได้คำหั้นละ กลับไปบ้านไปซ่อง ตัวใดที่เฮาประหยัดได้ ก็เลยต้องซอยกันประหยัดให้มันหลายที่สุดเนาะ กินข้าวกินน้ำก็เลยเห็นแต่กินค่อนข้างธรรมดาธรรมดา แบบปกติจั่งอยู่บ้านเฮาแหละ อยู่บ้านพวกเฮาก็กินประมาณนี้แหละ ส่วนหลายก็คือกินผักกินหมี่ โดนๆ ก็จั่งซี้ กินซี้นกินปลาเทื่อนึงเนาะ อยู่บ้านเฮาก็คือเป็นจั่งซี้ จั่งซี้เลย แบบบ่มีแม่นหยังแตกต่างจากบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาก็กินจั่งซี้ มาพี้ก็กินจั่งซี้ กะประมาณนี้ สำหรับ EP นี้กะนะ ขอขอบอกขอบใจบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่ซอยกันซัพพอร์ต แล้วกะทั้งเบิ่งคลิปทั้งแม่นหยังเนาะ กะสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว ไว้พบกันใหม่ใน EP ต่อไป สบายดี